สวัสดีค่ะทุกคน เย้เย้หรือเย่นะ ทุกคนเราจะมานี่ เราจะมาอวดแบรนด์ผีเสื้อน่ารักไหม คิดถึงมาก มากแค่ไหนไหนพูดสิ ทุกคนวันนี้เราจะมาแกะของเล่นกัน ดึกแล้วนะคะ ทำไมยังไม่นอน มานานยัง ไม่นานค่ะ เพิ่งมาแบบว่ากระสึงหนึ่งเอง นิดเดียว ฮัลโหลทุกคน ฟอพออยู่ปีหนึ่งหรือมหกเหรอคะฟอพออยู่มห้าค่ะ จะขึ้นมหกแล้วทุกคน เย้ มีแพมจะย้อมผม มีแพม มีแพมไม่มีเลยตอนนี้เพราะเขาแบบว่าอยากให้เป็นแบบว่าผมสีดำค่ะทุกคน ใช่ ตอนนี้ เพราะว่าต้องพักผมแบบว่าผมเสีย แล้วทำไมเพราะยังไม่นอน เพราะว่า เพราะคิดถึงทุกคนไงทุกคนก็เลยมาคุยด้วยกัน เพราะคือเราแบบว่าเหงาและว่างมากที่สุดในโลก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไลฟ์ถึงเนี่ยเดี๋ยวอีกสองนาทีไปแล้ว <laughs> เล่น พูดเล่นนะคะทุกคน หยอกเล่น หยอกแบบขำๆ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อุ๊ย อุ๊ย มีคนมาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเขาน่าจะเขิน อุ๊ย <laughs> อุ๊ย อวดลายเล็บเหรอ เพราะยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเลย เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนแล้ว ได้เลย อยากฟัง <laughs> ทำยังไงให้ผมยาวไว้ เอิ่ม ฟ้าพาวพ่อไม่แน่ใจแต่ว่า เอิ่ม ของฟ้าพาวคือฟ้าพาวต่อผมนะคะ ก็เลยแบบว่า อืม ผมมาไวไปไว ไม่ ยังไม่ได้ไปพูดเล่นทุกคน เราหยอกหยอก พอพอ เฮ้ย ทำไม ขอบคุณค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะไปแกะของเล่นกันดีกว่าทุกคน อันนี้ก็คือตั้งแต่ของขวัญวันเกิดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แกะอยากแกะมาก ท- ทุกคนรู้ไหมว่า <laughs> ตอนนี้ฟ้าเรียนออนไลน์หรือว่าตอนนี้เขาเรียนสลับค่ะ onsite สลับออนไลน์ อืม เรียนหนักไหมช่วงนี้แบบว่าเรื่อยๆช่วงนี้แบบว่าเอิ่มเป็นช่วงเก็บคะแนนอะไรอย่างเงี้ย คลิปล่าสุดร้องเพราะมากๆขอบคุณนะคะ ชอบบาร์บี้เหรอ เอิ่มอันนี้เพื่อนซื้อมาให้นะคะเป็นของขวัญวันเกิด ฮ่าฮ่า อุ้ยน่ารักอ่ะ เอ้ยคืออุ้ยอันนี้เป็นปีกจริงๆคือตอนแรกอะพานึกว่ามันเป็นแบบว่า เป็นแบบอุ้ยอะไรเนี่ย ดิชี่ น่ารักอะ เราจะตั้งชื่อว่าลูกไก่ พูดเล่น พูดเล่นอีกแล้ว นี่นะคะทุกคนแล้วก็ในนี้นะคะก็จะประกอบด้วยเปลี่ยนชุดได้ด้วย อุ้ยน้องโปไม่ให้ดูนะคะทุกคน นี่นะคะเปลี่ยนเป็นสีเขียว น่ารักค่ะ นี่เราจะเอาเราจะเอา อันนี้ ใส่เป็นสร้อยให้ นี่เฮ้ย ใหญ่ไปนิดนึงเอาเล็กดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่า ซื้อลูกไก่ ชื่อลูกไก่ คือฮะชื่อลูกไก่แต่ฮะ ชื่อลูกไก่คือแกงบาแกงบา อ๋อชื่อลูกไก่แกงน้องมาโอเค น่ารักออกทุกคน คือให้เดาว่าจะขาดไหม ไม่ค่ะน้องสู้นะคะ ไม่น่ารักอะ เนี่ยแหละทุกคนเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ก่อนที่จะไปนอน นี่นะคะแล้วก็มีกิฟต์ด้วย นี่ <laughs> ทำแบบนี้ดีกว่านี่นะคะจะเป็นกิฟต์ไม่แน่ใจว่าให้เราติดหรือว่าให้ตุ๊กตาผิด เอ้ยให้ตุ๊กตาติดนี่นะคะมีหัวใจด้วยแล้วก็ มีนี่นะคะแล้วก็มีคนมาตัดกล้องเรานะคะแล้วก็มีคนมาบังกล้องนะคะแล้วก็ชื่อว่าลิชชี่ เนี่ยนะคะทุกคน นี่ โอเคอ่ะทำอันนี้ด้วยอันนี้เป็นม้าโพนี่หรือเปล่า นี่เอาไม่มีอะไรที่ขาด้วยอะ อ๋อเราจะต้องสยายผมนะคะทุกคน ให้ดูแบบนี้ โอ้ยน่ารักอะ นี่นะคะ น้องอยากออกกล้องน้องโตไวมากใช่ค่ะทุกคน ขอขอนี่นะคะอันนี้คือลิชชี่ที่ทุกคนเห็นตั้งแต่เล็กแต่น้อยดูดู น่ารักอะ น่ารักน่ารักมากเลยทุกคนทุกวันนี้เรามองหน้าแมวแล้วเรารู้สึกว่า น่ารักเกินไป นี่นะคะทุกคนชื่อลิชชี่ดูทำหน้านี้น่ารัก นี่นี่นี่อันนี้ก็อันนี้นะคะเป็นกำไลที่ว่ามี เอ่อมีพี่ๆให้มานะคะแล้วก็เอามาใส่ให้ลิชชี่ น่ารักที่สุดลิชชี่ไม่ถอดเลย นี่นะคะ เรารู้แล้วอาจจะต้องเอามาติดอันนี้หรือเปล่า <laughs> ไม่หรือว่าติดอันนี้เปลี่ยนชุดกลับเป็นสีม่วงล้วนดีกว่า อุ๊ย น้องลิชใช่แล้วชื่อชื่อริชชี่นะคะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งชื่อมันนี่ ลิชชี่ลิชชี่เอ่อสายพันธุ์ อ๋อขาวมณีค่ะทุกคน ขาวมณีทุกคนแล้วเราก็ตั้งชื่อจริงให้ลิชชี่นะคะชื่อเราชอบเรียกว่าลิชชูสปาเกตโตนะคะแล้วก็ชื่อมันนี่ มันเอ้ยลิชชูถูกแล้วลิชชูสปาเกตโตกับมันนี่นะคะชื่อ มันเอ้ยไม่ใช่มันนี่ชื่อมันนี่สปาเกตโตส่วนลิชูอ่ะชื่อว่าลิชูอย่างเดียวนะคะทุกคน ขาวมณีไหมคะใช่แล้วค่ะขาวมณี นี่นะคะทุกคน ที่สวรรค์นี่นะ เธอนำมาปากหวานเกินไปแล้วนะ สายพันธุ์มันก็ต้องแก้มัดสิ มันพันกันอยู่ถูกถูกไม่จริงๆคือพยายามแก้อยู่ไงแต่ว่าแบบคือแบบมันต้องใช้ความพยายามเล็กน้อยในการแก้ แล้วเนี่ยมันก็พันกันแบบหนักมากไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย ชื่อยาวกว่าคนนี้ใช่ทุกคนเราชอบเรียกว่าลิชูสปาเกตโตนะคะ เฮ้ยไม่ใช่มันนี่สปาเกตโตส่วนลิชี่เรียกว่าลิชู นี่นะคะน่ารักไหม น่ารัก เราเนี้ยมาทำอะไรเอามามัดผม นี่นะคะชื่อน้องลูกไก่แล้วกันสรุป <laughs> ลูกไก่กับ ลูกเป็ดน่ารักอะ เราจะตั้งไว้กับเทียน ไว้ข้างหลัง เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูก่อนนอน ว่าน่ารักขนาดไหนส่วนชุดเราจะเก็บใส่ ใส่อะไรไว้ดี <laughs> อยากลองเลี้ยงสกอตติชไหมอยากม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 ากจริงๆแล้วคือพ่ออยากเลี้ยงมากเลยนะตอนแรกอะที่เลี้ยงตอนแรกที่ตอนแรกที่เราซื้อน้องมีเงินมานะคะก็คือเป็น American Shorthair จริงๆอะเราอยากได้อีกอันไม่ใช่อีกอันเราอยากได้อีกน้องอีกสายพันธุ์นึงแต่ว่ามันมีเงินเขาแบบว่าอ้อนนะคะเดินมาหา หาคุณแม่เราแล้วก็นอนบนมือคุณแม่เราแล้วก็หลับบนมือคุณแม่เราคุณแม่เราก็เลยว่าโอเคงั้นคนนี้ต้องพากลับบ้านค่ะ แบบนี้ ลูกไก่และลูกเป็ดใช่แล้วนี่คือนี่คือเราน้องๆของเรา อันนี้คือสร้อยคอเอาไว้เปลี่ยน นี่นะคะทุกคนเราจะใส่กล่องไว้ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์แต่งตัวของน้องๆนะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อสร้อยค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดนะคะ แล้วก็อันนี้หนังยางเอาไว้มัดผมให้น้องนะคะ แบบนี้ ทุกคนว่าเราเหงาไหมให้ทาย พูดสลับกันหมดแล้วไม่ได้ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้แบบว่าตั้งใจตั้งใจพูดสลับกัน เออ มีแมวพันปักไหมครับ อ้าว ปลั๊กนี่ไม่ใช่เอาไว้ที่ชาร์จแบตเหรอคะไม่ใช่ ใช่สิถูกแล้ว ทุกคนเรามาคุยกัน ดีกว่าหุยมีคนส่งคำถามด้วยไหนดูซิ นี่นะคะหุยคำถามแรกนะคะ ฟ้าพาวส่วนสูงเท่าไหร่ฟ้าพาวสูงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยค่ะทุกคน ว่าดูมัธยมซอมบี้หรือยัง คือว่าเห็นมีคน spoil กันเยอะมากเลย แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูเลย คิดถึงฟ้าพาวคิดถึงเหมือนกัน ทุกคนวันนี้เราจะมาแค่ เราจะมาหามาคุยกันให้หายคิดถึงแบบนี้ แบบนี้เห็นหรือเปล่า เอ้ย มาค่ะคำถามต่อไปนะคะ ฟ้าพาวชอบทานอะไรนะคะ ก็คือฟ้าพาวชอบ ชอบไปเที่ยวมากเลยค่ะทุกคน ใช่เราชอบไปเที่ยวมากเลย ตอบตรงคำถามไหมทุกคนสุดๆ <laughs> ทุกคนเราแกล้งเล่นนะ โอ้ว่าชอบทำอะไรทุกคนต้องไปดูในบล็อกนะคะ พ่อเป็นลูกคนเดียวไหมใช่ค่ะ แต่ว่ามีน้องแมวทั้งหมด ห้าห้าคนนะคะทุกคนห้าคน จะแมวหรือจะปักมันสำคัญที่รัก สำคัญที่รักหรือเปล่าอ้าว ไม่ได้เราจะมาเปิดเผยสรรพนามให้ให้เราเราทุกๆคนรู้ไม่ได้นะอันนี้มันเป็นความลับระหว่างเราสองคน ชอบเที่ยวที่ไหน ชอบอ่านหนังสือมากเลยค่ะ <laughs> โอ้ย น้องแมวทำหมันยังคะยังเลยค่ะพ่อกะว่าเอ่อน้องยังไม่ยังไม่แบบว่านั้นเลยเราก็เลยยังดีกว่าเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่นะคะ ใช่น้องเพิ่งสองเดือนกว่าๆเอง ใช่แต่ว่าน้องแมวที่บ้านเพราะค่ะเพราะว่าทำหมันหมดเลยค่ะ ระหว่างทะเลกับภูเขาเลือกอะไรคะแต่เราเลือกฟอพอนะ อ้าวทำไมเลือกฟอพอไม่เลือกฟ้าพาว ไม่ไม่พูดเล่นนะคะ พ่อมีสไตล์การแต่งตัวยังไงครับ อันนี้เอาแบบตอบจริงๆหรือว่าตอบคำๆ <laughs> นี่ดีกว่าคำถามนี้นะคะทุกคน How to บอกชอบเพื่อนสนิทครับ เอ่อ บอกชอบเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ยังไงอะแบบว่า บอกชอบเหรอยากอะ ยากอะ ถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะ บอกชอบเพื่อนสนิทยังไง ถ้าเป็น เอ่อ บอกไปเลยตรงๆเลยค่ะ เผยความรู้สึกออกไปให้เขาได้รับรู้ ประจวบนั่น ประจวบนั่นมีเขาแต่เราชอบทะเลมากกว่า ประจวบนั่นมีเขาแต่เราชอบทะเลมากกว่า แต่เราชอบเธอ เย้ ใครอยู่ตรงผ้าม่านน่าจะเป็น เอ่อ เป็น เฮ้ย ทุกคนรู้ ทุกคนแอบเห็นได้ไงเราบอกให้เขาซ่อนอยู่ เฮ้ย ทุกคนเราพูดเล่นคือเรา ตอบจริงๆมีทางการแต่งตัวยังไง จริงๆแล้วฟ้าไม่ค่อย จริงๆใช่ ตัวเล็กกางเกงขายาว เป็นต้น แต่ว่าถ้าแบบไปแค่แบบว่าไปซื้อของหรือไปไหน เราจะใส่เสื้อยืดอะไรแบบนี้ เออขอบคุณนะ เราจะลอง ลองเลยพ่อเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะ บอกชอบแต่ว่าเป็นยังไงบอกเราด้วยนะ เราอยากรู้ เป็นผมบอกไปเลยตรงๆ นี่ไงบอกไปเลยตรงๆ ทุกคนเคยจะบอกว่า เราจะบอกว่าอะไรรู้ไหม เราจะบอกว่า ให้เดาให้เดา เดากันขำๆ ว่าฟ้าจะบอกว่าอะไร วิเพิ่งรู้ว่าลูกเป็ดตัวนิ่ม น้องแม่ของพ่อใครดื้อที่สุด ลิชูกับมันโน่เนี่ยแหละค่ะทุกคนดื้อที่สุดแล้ว ได้ได้เดี๋ยว ดี เอ็ม ไปบอกผลนะ ได้เลยคือ ได้เลยป้าพออ่านอยู่นะคะ ปกติพอดัดขนตาไหมดัดค่ะ นี่อันนี้ก็ดัด พอน้องเขาจะสอบแล้วเป็นกำลังใจให้เขาที่สู้ๆเป็นกำลังใจให้ บอกว่าปิ้งย่างกับชาบูอันนี้อยากกินนะเนี่ย ชัวบาโรวา เล่าวีรกรรมของเหล่าแมวแมวได้ไหมได้เลยก็คือเราจะเล่าก่อนนอนเหมือนนิทานโอเคไหมทุกคนก็คือ เล่าวีรกรรมอะไรดีคือมันเยอะมากๆเลยอะทุกคน <laughs> มีวีรกรรมนึงแต่ว่าไม่กล้าเล่าให้ฟังอะ ก็คือจริงๆแล้ว ทุกเช้า เอ่อฟ้าจะตื่นมาเพราะว่ามีเหล่าน้องแมวสองตัวเนี่ยแหละค่ะทุกคนที่จะปลุกเราแล้วก็จะพูดไม่หยุดเลยทุกคนพูดแบบอันนี้คือวีรกรรมหรือเปล่าแต่ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ มันนี่นะคะมันนี่คนเดียวเลยก็คือจะแบบว่าพูดเยอะมากแบบมากแบบมากที่สุดในโลกเลยทุกคนพูดแบบไม่หยุดเลยอ่ะ ใช่พูดแบบไม่หยุดเลยแล้วพอก็แบบว่า โอเคตื่นแล้วก็ต้องไปเปิดประตูให้น้องนะคะทุกคน ฟ้าพาวเคยคิดที่จะเล่นกีตาร์ไฟฟ้าไหม เล่นค่ะทุกคนตอนนี้กำลังฝึกอยู่ ใช่ ทุกคนอยากเห็นเราเล่นไหม <laughs> ทุกคนอยากเห็นเราเล่นไหมทุกคนอยากให้เราเล่นเพลงอะไรอุ้ยเจ็บมือ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงฝึกอยู่ค่ะทุกคน เรา เจอฟอพอที่สตาร์บัคด้วย ว่าหลังมาทักได้
A few moments later.
แล้วเขาก็จะตอบว่าใช่ค่ะแบบนี้เสียงแบบนี้เลยใช่ค่ะแบบนี้เลย ปีนี้พ่อต้องเข้ามหาลัยแล้วใช่ไหมอยากเรียนคณะอะไรเหรอครับใช่แล้วค่ะปีนี้พ่อเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว อืม ตื่นเต้นเนาะทุกคน ทุกคนรู้ไหมเรายังคิดว่าตัวเองอยู่มสามอยู่เลยอ่ะยังคิดว่าตัวเองอยู่แบบมัธยมที่แบบว่ามองมองรุ่นพี่ที่เอ่อมปลายที่พี่เขากำลังแบบว่าจะเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยกันแล้วแบบอยู่ดีๆทุกอย่างก็ เรากำลังจะก้าวไปสู่ตรงนั้นแล้วพอตื่นเต้นมากไม่ไหวแล้วทุกคน อยากเห็นลายเล็บได้นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบหมดเวลา เนี่ยแหละทุกคน วีรกรรมหมดหรือยังนะ หมดแล้วก็แบบประมาณนี้ ฟ้าเฮาเล็งมอไหนไว้ครับ หุย จริงๆแล้ว ตอนนี้ที่ฟ้าเฮาเล็งไว้ ก็คือ เอ่อตอนนี้ฟ้าเฮาเล็งเป็น เป็น เป็นมหิดลไว้ค่ะทุกคนใช่แล้ว จริงเขาจะจบปอตรีแล้วยังรู้สึกเหมือนอยู่มปลายจริงเหรอ ตื่นเต้นนะทุกคนแล้วเนี่ยเดี๋ยวสักพักนึงใช่ไหมพอเข้ามหาวิทยาลัยเสร็จปุ๊บใช่ปะแล้วก็จะจบพอจบเสร็จปุ๊บแล้วก็จะแบบ ทุกอย่างจะเร็วมากเลยอะเรารู้สึกว่าตอนนี้ก็คือเร็วแบบเร็วมากๆแล้วอะ เรารู้สึกว่าแบบ อยู่ดีๆก็แบบว่าปุ๊บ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 เลยแต่ว่าตื่นเต้นค่ะทุกคน อยากเข้าแล้วเหมือนกัน เอาวีรกรรมวีรกรรมฟ้าผ่าบ้างฟ้าผ่าไม่ค่อยมีเลยอ๋อมีตอนเด็กไม่รู้เคยเล่าไปหรือยังคือแบบว่า ฟ้าผ่าอ่ะเคยเคยจริงคือเนี่ยอันนี้ใช่ไหมคือเราอ่ะไป เราจะเอ่อจำสถานที่ไม่ได้นะคะเป็นสถานที่นึงแล้วทีเนี้ยเขาจะมีท่อนะคะทุกคนมีท่อแบบประมาณเราจำไม่ได้ว่าประมาณไหนเพราะว่าตอนนี้โตแล้วไม่ได้ไปที่นั่นแล้วนะคะประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยเหมือนแบบว่าพ่อเราอ่ะก็ฝึกกระโดดเองคนเดียวเพราะว่าคุณป้ากับคุณแม่ทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งพ่อจำไม่ได้แล้วพ่อเราอ่ะก็แบบกระโดดเล่นแล้วพ่อเราทุกครั้งเลยทุกคนว่าพ่อเราอ่ะกระโดดได้ทุกรอบเลยแล้วทีเนี้ยพ่อก็เลยแบบโอเคเราจะกระโดดโชว์กับคุณให้คุณป้าคุณแม่ดูแล้วก็เลยเรียกคุณป้าคุณแม่มาแล้วเราบอกว่าเนี่ยดูนะแล้วเราอ่ะก็กระโดดข้ามท่อ แล้วเรากระโดดไม่ผ่านทุกคนแล้วก็หัวก็คือจึง กับพื้นปูนแล้วก็หัวโนเท่านี้เลยเท่านี้เลยจริงๆเท่านี้เลยเหมือนในหนังอะที่เป็นลูกมะนาวอะแบบนั้นเลยแล้วก็ไปโรงเรียนแบบนั้นพ่องงมากใช่กระโดดหัวใช่ทำไมจำได้เก่งมากเลยนั่นแหละทุกคนอันนั้นคือเป็นอีกหนึ่งวีรกรรม เป็นหนึ่งในวีรกรรมของเราที่เรารู้สึกว่าเออตลกดีทุกคน ฟ้าพาขอกำลังใจกำลังใจ <laughs> กำลังใจหน่อยกำลังได้ไปโรงเรียนแล้ว แต่ดันมีคนติดสู้ๆนะคะดูแลตัวเองรักเอ่อรักษาสุขภาพเอ่อดูแลตัวเองดีๆนะคะใช่ตอนนี้ ก็ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราก็จะได้ ออกมา <laughs> เรียน ข้างนอก ใช่แล้ว สู้ๆนะคะทุกคน ว่าเป็นกำลังใจให้ เพราะพออยากส่งของให้ ส่งมาเลยนี่ นี่นะคะทุกคน โอเคทุกคน เราจะบอกว่า เราจะไปแล้วนะทุกคน วันนี้มาคุยเล่นแบบว่านิดๆหน่อยๆเดี๋ยวไว้มาคุยกันรอบหน้าแบบยาวๆนี่นี่พูดไปเลยยาวๆเฮ้ย โอเคค่ะทุกคนไปแล้วนะทุกคนบายบายฝันดีนะทุกคน ไว้เจอกันดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะแล้วก็ถ้าไปข้างนอกก็อย่าลืมอ่าล้างมือใส่แมสซึ่งแมสน่าจะใส่กันอยู่แล้วนะคะดูแลตัวเองดีๆนะทุกคน ใช่ดูแลตัวเองดีๆ ส่วนใครที่กำลังจะสอบใช่ไหมสู้ๆนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้สอบได้แน่นอน สู้ๆสอบสอบติดแล้วมาบอกด้วยนะทุกคน สัญญาแล้วนะ สัญญานี่ แล้วก็ฝันดีนะทุกคนดูแลตัวเองดีๆบ๊ายบาย